สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูสุลักษณา นกสวนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะมาพูดถึงการปรับคะแนนกลางภาค ยี่สิบ คะแนนของเรานะคะ จากที่เราได้ทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเองด้วย Canva นะคะแล้วครูได้มอบเกณฑ์คะแนนนะให้นักเรียนดูในกลุ่มนะคะว่าครูมีการให้คะแนนส่วนไหนอย่างไรบ้างครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะไม่ได้ดูเกณฑ์คะแนนแล้วก็ทำงานแบบรีบๆหรือว่าทำส่งมาก่อนนะคะแต่ว่าก็มีเยอะเลยนะนักเรียนที่ทำงานค่อนข้างดีนะคะแล้วครูก็ได้ตรวจสอบและให้คอมเมนต์กลับไปแล้วนักเรียนลองไปเปิดในอีเมลดูได้นะจะมีคอมเมนต์ตอบกลับไปนะคะแต่ก็มีหลายจุดที่น่าเสียดายมีคำผิดเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็จะเสียคะแนนเรื่องการการใช้คำผิดนะคะทีนี้ทำไมเราต้องมาปรับคะแนนกลางภาคณตอนนี้นะคะวิชาของครูและวิชาของครูท่านอื่นๆเราจะมีคะแนนเก็บอยู่ที่ห้าสิบคะแนนนะคะแล้วภายในอาทิตย์หน้านะคะครูทุกคนจะต้องเอาคะแนนห้าสิบคะแนนที่หนูมีจากเท่าไหร่ก็ตามจากห้าสิบคะแนนหนูได้เท่าไหร่ก็ตามนะคะจะต้องเอาขึ้นระบบ เพื่อให้นักเรียนสามารถเช็คคะแนนออนไลน์ผู้ปกครองสามารถเช็คคะแนนออนไลน์ได้นะเพราะฉะนั้นห้าสิบคะแนนนี้ก่อนที่มันจะออกมานะคะครูคิดว่ามันควรจะมีการปรับ เพิ่มให้นักเรียนก่อนจากการที่เรียนปรับแก้งานเพราะอะไรสมมุติว่าห้าสิบคะแนนนักเรียนได้ยี่สิบสมมุตินะคะได้ยี่สิบ ขึ้นเว็บเรียบร้อยสามารถดูออนไลน์ได้นะพออีกครึ่งเทอมที่เหลือมีคะแนนอีกห้าสิบนะคะแนวโน้มที่นักเรียนจะได้ห้าสิบเต็มห้าสิบนี่ยากแล้วถูกไหมพอเราไม่ปรับเนี่ยนะคะคะแนนมันจะไปไม่ถึงเกรดที่เราอยากได้หรือสมมุติใครไม่มีคะแนนเลยนะคะนักเรียนมีคะแนนเป็นศูนย์เต็มห้าสิบเหลืออีกห้าสิบคะแนนนักเรียนจะต้องเรียนแบบเต็มที่แล้วสุดมากๆนักเรียนถึงจะได้ห้าสิบเต็มถูกไหมเพราะฉะนั้น เราจะต้องมีการปรับก่อนที่นักเรียนจะไปได้เกรดที่มันไม่ดีนะคะทีนี้งานเดี๋ยวครูจะส่งให้ในกลุ่มว่าใครจะต้องปรับอะไรบ้างบางอย่างแล้วแต่ปรับหรือไม่ปรับก็ได้บางอย่างจำเป็นต้องปรับนะคะเรามาดูอย่างแรก ถ้าใครนะงานอยู่นอกคลาสจะเป็นอย่างนี้นะคะครั้งที่แล้วเราทำ Canva ในคลาสถูกไหมแต่มีหลายคนนะคะที่ลืมสลับกลับมาเป็นงานในคลาสเราทำงานส่วนตัวมาแล้วงานมันไม่ได้อยู่ในคลาสนะคะทีนี้ถามว่าครูจะเห็นงานไหมนะคะ ครูจะเห็นงานนะคะเท่าที่สิทธิ์ที่หนูให้ครูเห็นนะเดี๋ยวครูลองเปิดงานให้ดูนะคะแบบนี้ ทำความเข้าใจก่อนนะงานส่วนตัวนะคะอันนี้เป็นห้องส่วนตัว เราเป็นคนคนเดียวกันนะสมมติเนี่ยครูสุลักษณามีห้องส่วนตัวกับห้องคลาสห้องส่วนตัวกับห้องคลาสถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของทั้งสองห้องนะคะแต่ของสองส่วนเราจะมองไม่เห็นกันถ้าอยู่ในส่วนตัวแปลว่าในคลาสเราจะมองไม่เห็นเพราะมันอยู่คนละห้องกันถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของเหมือนเรามีบ้านหนึ่งหลังแต่มีห้องสองห้องงานที่อยู่ในคลาสนะคะเราก็จะไม่เห็นในส่วนตัวถ้าเราสลับ การใช้เป็นส่วนตัวเราจะไม่เห็นในคลาส ถ้าเราสลับมาอยู่ในคลาสเราจะไม่เห็นส่วนตัว ทีนี้ถามว่าอ่าแล้วครูเห็นงานของนักเรียนได้อย่างไรที่นักเรียนส่งมานะคะ นักเรียนใช้วิธีการเป็นงานส่วนตัวแต่แชร์มาให้ครูเห็น ทีนี้ครูจะมีสิทธิ์เห็นเท่าที่แชร์ บางคนแชร์ให้ครูแบบดูอย่างเดียว บางคนแชร์ให้ครูแบบแก้ไขได้นะคะ บางคนแชร์ให้ครูแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาคนที่แชร์มาให้ครู ปกติมันจะมีเมลแจ้งเตือนมาที่ครูเพื่อให้ครูเปิดดู แต่ในโทรศัพท์ของหนูถ้าไม่ได้ตั้งค่าไว้ว่าให้เมลเชิญครู ครูก็จะไม่เห็นเมลนะคะ หลายคนอาจจะสบายใจอยู่ที่บ้านว่าส่งงานเรียบร้อยแล้ว แต่ความจริงงานมาไม่ถึงครู นะ ครูไม่เห็นงานของหนู เพราะว่าหนูทำไว้ในส่วนตัว แล้วแชร์แบบแชร์แบบไม่ให้ครูดูอะไรเลย ครูก็จะไม่เห็นการออกแบบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ มันก็จะมีเมลมาเห็นไหมคะ ว่าใครเชิญครูเข้าไปดูบ้างแบบนี้ แต่อย่างที่บอกดูได้เท่าที่สิทธิ์ที่หนูให้ดู ถ้าหนูให้ครูดูเฉยๆ แก้ไขไม่ได้ ครูก็จะไม่เห็นเลยว่าหนูออกแบบอะไรมาใส่เอฟเฟกต์ตรงไหน ตัวหนังสือวิ่งอย่างไร ไม่เห็นเลยแบบนี้นะคะ นี่คือคนที่เป็นงานนอกคลาส ถามว่าเราแก้ไขยังไงนะ การแก้ไขงานนอกคลาสเอามาใส่ในคลาสนะคะ ค่อนข้างยุ่งยากมากนะ แต่ให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราทำผิดเราทำนอกคลาส ครั้งหน้าถ้าต้องทำ Canva เราต้องสลับกลับมาในคลาสนะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะแก้ไขจริงๆ อยากจะลองแก้นะ ซึ่งขั้นตอนยุ่งยากมากนะคะ แนะนำว่าเป็นวันอาทิตย์นี้นะคะ ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปให้ทักไลน์ส่วนตัวครูเข้ามานะคะ ส่วนวันศุกร์วันเสาร์ขอเป็นเรื่องอื่นก่อนนะ ของหนูขอเป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะสำหรับคนที่มีคำว่านอกคลาสอยู่นะ ต่อไปส่วนที่สองนะคะ มีคำผิด ถ้าใครลงท้ายของตัวเองมีเขียนว่ามีคำผิด ก็คือหนูพิมพ์ผิดตามคลิปที่ครูส่งให้ก่อนหน้านี้คำที่คนมักจะพิมพ์ผิดเยอะๆในงานของเรานะคะ แก้ไหมต้องแก้ไหมแล้วแต่หนูนะคะ แล้วแต่หนูนะ ถ้าแก้เนาะคนที่พิมพ์ผิดเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเกณฑ์คะแนนถ้ามีคำผิดก็คือได้หนึ่งเต็มสี่เลยนะคะ ครูเสียดายหลายคนที่ทำเนื้อหาดีมาก แทนที่จะได้สี่เต็มสี่กลับมาได้หนึ่งเต็มสี่ถามว่าถ้าหนูไม่มีเวลาหรือหนูปรับไม่ทันหนูก็ไม่ต้องแก้นะคะ แต่ถ้าหนูมีเวลาหนูแก้หนูก็จะได้คะแนนเพิ่มหนึ่ง สอง หรือสามคะแนนแล้วแต่เนื้อหาที่หนูพิมพ์มาด้วยนะคะ ในคลิปบอกไว้อยู่แล้วว่าวิธีการแก้แล้วส่งงานใหม่ต้องทำแบบไหนนะ นักเรียนลองไปดูในคลิปนะคะ อันนี้ข้อสองนะ แก้หรือไม่แก้ก็ได้แล้วแต่เราจัดสรรเวลาเอานะคะ สาม คนที่มีคำว่า เป็นงานนำเสนอหรือมีคำว่าผิดขนาดนะคะ ถ้ามีสองคำนี้ต้องแก้นะคะ ครูส่งคลิปให้แล้วเนาะ วิธีการแก้แก้ตามคลิป วิธีการส่งงานใหม่ก็ส่งตามคลิปนะคะ การส่งงานใหม่เราจะไม่ยุ่งกับงานเก่านะคะ เราจะใช้วิธีการทำสำเนานะนักเรียน คนที่เป็นข้อสองข้อสามนะคะ ใช้วิธีการทำสำเนาแล้วเอางานที่สำเนาหรือ Copy นั้นอะมาแก้นะคะ มันจะไม่กระทบกับงานของเดิมนะ อ่ะ คนที่สี่นะคะ แบบที่สี่ ถ้าใครขึ้นว่าตรวจสอบไดร แบบนี้นะคะ แปลว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาใช้งานไดของหนู หรือหนูเข้าไปใช้งานไดของคนอื่น ระบบที่ครูตั้งไว้มันจะบล็อกทันทีนะคะ มันจะตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็บล็อก เพราะฉะนั้นหนูจะใช้งานไดไม่ได้นะคะ คนที่มีปัญหาข้อหนึ่งกับข้อสี่นะคะ ให้ติดต่อครูวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่าย ตอนนี้คนที่มีปัญหาง่ายๆเลยตรวจสอบได้ก็คือหนูจะเข้าไดหนูไม่ได้ หรือเข้าแล้วหาโฟลเดอร์ที่ตัวเองสร้างไว้ไม่เจอนะคะ ไม่เจอนะ ห้า ไม่มีงานในได คนที่ไม่มี มีคำว่าไม่มีงานในไดนะคะ หรือมีคำว่าไม่มีงานในคลาส ก็คืองานเนี่ยมันส่งในไดด้วยในคลาสด้วย แปลว่าหนูไม่มีอีกที่หนึ่ง เช่น ถ้าหนูไม่มี ไม่มีงานในได แปลว่าในคลาสมันมีแต่ครูหาในไดไม่เจอ แต่ถ้าใครเขียนว่าไม่มีงานในคลาสนะคะ แปลว่าคลาส Canva ครูหาไม่เจอ แต่ครูเห็นว่าอยู่ในได แต่ครูตรวจไม่ได้ เพราะว่ามันเห็น นักเรียนจะสังเกตว่าในไดนะคะ วิดีโอมันจะไม่ได้คมชัดถูกไหม และเราจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวและบางอย่างมันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นมันจะให้คะแนนไม่ได้นะคะ อันนี้นะ ต่อไปนะคะ อันนี้อันตรายมากเลยเนาะ ที่เขียนว่าไม่พบการส่งงานกลางภาคนะคะ แปลว่าหนูไม่มีงานทั้งในไดและในคลาส คือครูหาไม่เจอเลย ครูไม่รู้ว่าหนูทำหรือเปล่า แปลว่าหนูจะไม่มีคะแนน ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะนะ คนที่เป็นข้อหนึ่งกับข้อสี่นะคะ ขอให้ติดต่อวันอาทิตย์ช่วงบ่ายเป็นต้นไป ส่วนคนอื่นนะ คนสอง สาม ข้อสอง ข้อสาม ปรับแล้วก็แก้ส่งมาตามในคลิปเลย วิธีการแก้ส่งมาตามในคลิปนะคะ ข้อสองจะทำหรือไม่ทำแล้วแต่ แต่ข้อสาม คนที่ผิดขนาดต้องทำเพื่อให้ครูเช็คงานให้คะแนนได้นะคะ เอ่อ ส่วนคนที่ส่ง เช่น เช่นนะหนูมีคำว่าไม่มีงานในได แต่ในไดหนู หนูมองเห็นค่ะ อย่างเงี้ยนะ หรือว่าไม่มีงานในคลาส หนูมีหลักฐานว่าหนูส่งในคลาสค่ะ ทำไมมาไม่ถึงครู หนูก็ทักไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยกันนะคะ ไม่พบการส่งงานก็เหมือนกัน ถ้าหนูมีหลักฐานว่าหนูส่ง เอ๊ะ แล้วมันหายไปไหนอย่างไรนะคะ เราก็มาคุยกันนะ ถ้ามีปัญหาต้องคุย นี่ครูยังไม่ได้หักหรือว่าตัดไปเลยถูกไหม ครูยังตามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นให้ทักมาสอบถามคนอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่นอกคลาสกับตรวจสอบได้ ทักได้ตั้งแต่วันศุกร์พรุ่งนี้นะคะ จนถึงวันอาทิตย์นะ เราจะจัดการให้เร็วที่สุดนะคะ ถามว่าต้องส่งเมื่อไหร่ เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าอาทิตย์หน้านะคะ เราจะต้องทยอยเอาคะแนนขึ้นออนไลน์แล้วนะคะ ลองดูนะว่าเราจะสามารถปรับอะไรตรงไหนได้บ้างนะคะ ทีนี้ เนี่ยงานนั้นเลยไม่ต้องกังวลนะครูพยายามหาหาให้เจอมากที่สุดเท่าที่จะหาได้อย่างเงี้ยนะคะพอมันหาไม่เจอเนาะถามว่าทำไมครูไม่ลองสมมติว่าหาในคลาสไม่เจอทำไมครูไม่ให้งานในไดร์ไปเลยมันให้ไม่ได้เพราะว่ามันงานมันไม่สมบูรณ์เท่ากันอย่างเงี้ยนะคะครูก็ให้คะแนนไม่ได้นะเดี๋ยวครูขออนุญาตดู ของสักคนหนึ่งนะคะที่มันอยู่ในคลาสอ่าที่ไม่ได้อยู่ในคลาสนะสมมติว่าหกห้าสามหนึ่งนะคะแบบนี้ครูให้ดูก่อนนะเวลาครูดูครูจะดูสองที่นะคะคืองานในห้องเรียนแปลว่าทุกคนที่ส่งเข้าคลาสจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะส่วนที่แชร์กับคุณตรงนี้ก็คืออยู่ในคลาสหรือเปล่าไม่รู้แต่หนูแชร์มาให้ครูเห็นครูก็จะมองเห็นแต่แปลว่าสิทธิ์ในการแชร์ด้วยมันจะมีผลหลายอย่างนะอย่างที่บอกนะคะ นะติดต่อตามวันเวลาที่กำหนดเนาะมันจะได้ไม่วุ่นวายเพราะว่าค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะนะถ้ามีอะไรนะคะก็ทักไลน์มาสอบถามนะคะ สำหรับวันนี้อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ